พระราชปณิธานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมุ่งหวังให้ประสบกนิกรผู้ยากไร้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาหน่วยพยาบาลในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ห่างไกลให้เป็นสุขศาลาพระราชทานเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพของนักเรียนและประชาชนในถิ่นทุรกันดารทั้งในภาวะปกติและสถานการณ์ฉุกเฉินรวมทั้งก่อให้เกิดความไว้วางใจของประชาชนชุมชนต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนให้เกิดความมั่นคงของชาติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรไทยรุ่นที่ สี่สิบหก ได้พัฒนาห้องพยาบาลของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนให้เป็นสุขศาลาพระราชทานกระจายอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารและพื้นที่พิเศษเฉพาะในภูมิภาคต่างๆดังนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีจำนวน ห้า แห่งได้แก่สุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึกสารนเรศวรบ้านห้วยโศกตำบลห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชมรมอนุรักษ์พุทธศิลปะไทยอนุสรณ์บ้านแสนคำลือตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านละโอตำบลศรีบรรพตอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไอบือแต่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสและสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กรุงไทยการไฟฟ้าจำกัดอุปถัมภ์บ้านใบ้ตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินทรงงานและทอดพระเนตรการดำเนินงานสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านใบ้ตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเป็นแห่งแรกนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้จัดตั้งสุขศาลาพระราชทานเพิ่มขึ้นอีก สี่ แห่งและขอจัดตั้งขึ้นใหม่เพิ่มเติม หนึ่ง แห่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเป็นสถานบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิเพื่อบริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานแบบผสมผสานทางด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการส่งเสริมสุขภาพการเฝ้าระวังป้องกันโรคและการฟื้นฟูสภาพให้บริการสุขภาพขั้นพื้นฐานทั้งในยามปกติและฉุกเฉินแก่นักเรียนและประชาชน ส่งเสริมเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค เป็นศูนย์การเรียนรู้และสื่อสารสุขภาพ จัดการเรียนรู้และสื่อสารสุขภาพในโรงเรียนและชุมชน มีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนและประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสาร ความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้องเหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์ เพื่อให้สามารถจัดการสุขภาพตนเอง ครอบครัว ชุมชนได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนในยุคแห่งการเริ่มต้น กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการพัฒนาอย่างเร่งด่วน คือจัดให้มีและพัฒนาอาคารสถานที่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้เหมาะสมเป็นสุขศาลาพระราชทาน พัฒนาระบบการจัดการและระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐาน พัฒนาศักยภาพครูพยาบาลตชด พัฒนาศูนย์การเรียนรู้และการสื่อสารสุขภาพในโรงเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนประชาชน ชุมชน ท้องถิ่นและองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและสนับสนุนกิจกรรมสุขศาลาพระราชทาน เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คณะกรรมการอำนวยการโครงการสุขศาลาพระราชทาน ได้จัดให้มีการสนับสนุนการดำเนินงานของสุขศาลาพระราชทาน ให้เป็นที่พึ่งด้านสุขภาพแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สุขศาลาพระราชทาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ได้รับการพัฒนาให้เป็นที่พึ่งด้านสุขภาพ แก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม และในอนาคต สุขศาลาพระราชทาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จะต้องได้รับการพัฒนาให้เป็นหน่วยบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านสุขอนามัยของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องการพัฒนาห้องพยาบาลโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้เป็นสุขศาลาพระราชทานที่น้อมนำมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สามารถสร้างความเป็นธรรม เพิ่มการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยสุขศาลาพระราชทานทั้ง สิบหก แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารและพื้นที่พิเศษด้านความมั่นคง เก้า จังหวัด สิบสี่ อำเภอ สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน สามพันสองร้อยสิบ ครัวเรือน และครอบคลุมประชาชนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ด้อยโอกาสในการเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานของรัฐ เหนือสิ่งอื่นใด สุขศาลาพระราชทานยังเป็นแหล่งที่พึ่งด้านสุขภาพ และการเรียนรู้ของบุคคลไร้รัฐ และประชากรของประเทศเพื่อนบ้าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อมวลมนุษยชาติอย่างหาที่สุดมิได้